หลายๆคนอาจจะเคยเห็นรถที่เข้าจอดอัตโนมัติคือเทียบฟุตบาทคันนี้ทำได้และเข้าซองได้ด้วยไม่ใช่แค่เข้านะครับออกได้เลือกได้ด้วยจะออกฝั่งไหน เราคอยเข้าเกียร์อย่างเดียวนะครับเมื่อกี้นะเข้าทีเดียวนะครับหลังจากนี้เขาจะเปลี่ยนให้เองนะครับเขาหักให้ จนถึงระยะ เสียวลูก โอ้โห เปลี่ยนเกียร์และหักพวงมาลัยให้เองนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมบอกก่อนวันนี้ผมมีรถสวยๆนะครับเข้าใหม่มาเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Mercedes-Benz นะครับ C220d Model W205 นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่สำคัญนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสภาพสวยๆคันนี้เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้จะโดนอะไรบ้างนะครับและมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าตัวรถของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าโฉมด้านหน้าเนี่ยมันสวยงามมากๆนะครับแค่ดูด้วยตาก็รู้นะครับถ้าขับอยู่บนท้องถนนนะครับแบบมันจะหล่อนะครับดูสวยงามใครๆมองมาก็แบบเฮ้ยสวยรถคันนี้สวยนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับกระจังหน้าคันนี้นะครับนี่นะครับจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีโครเมียมเดินด้านหน้านะครับโลโก้เป็น Benz ใหญ่แล้วนะครับบนฝากระโปรงโลโก้ Benz จะแบนราบอยู่กับฝากระโปรงนะครับดูสวยงามนะครับโอเคตามมาต่อนะครับผมด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ทั้งหมด4จุดนะครับแล้วก็ดูไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED High Performance นะครับคันนี้จะมีไฟ daytime นะครับเป็นเส้นเดินตั้งแต่ด้านบนนะครับเยื้องมาจนถึงด้านล่างด้านหน้าเลยนะครับผมคันนี้ต้องบอกก่อนไฟเลี้ยวจะไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับแต่นะครับจะเป็นไฟสูงแบบอัตโนมัติก็คือเปิดไฟสูงค้างไว้เลยนะครับเวลาเราขับขี่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับเวลาที่มีรถสวนมาไฟสูงจะทำการปิดให้เองนะครับเหลือแค่ไฟต่ำปกตินะครับก็คืออำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องความปลอดภัยของเราได้ดีมากๆนะและที่สำคัญไม่โดนคนอื่นว่ามาด้วยนะครับว่าเปิดไฟสูงใส่ตาเขาทำไมนะครับนี่แหละครับ โอเคนะครับถัดมานะครับคันนี้นะครับมาดูกันที่ล้อนะครับคันนี้นะครับจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับผมส่วนซีรีส์ยางนะครับจะเป็น 225 45 ZR18 ก็คือจะเป็นล้อขอบ18นะครับผมส่วนปียางนะครับปียางจะเป็นปีอะไรเอ่ยปียางจะเป็น ปลายปี 2020 นะครับผมก็คือเอาไปใช้ต่อยาวๆเลยนะครับผมสภาพดอกยางสวยงามมากๆเลยนะคันนี้นะผมบอกเลยตามผมมาดูกันต่อนะครับ คันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับแล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวนะครับด้านล่างมีสีดำตัดให้ความรู้สึกสปอร์ตแล้วก็สวยงามนะครับดูเรียบหรูดูดีมากเลยนะครับ ถัดมานะผมพามาดูกันต่อนะครับคันนี้นะครับจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับนี่นะครับผมให้ดูนะครับผมแกะออกมาให้ดู กุญแจแบบรีโมทของเขานะครับสวยงามนะ แล้วก็คันนี้จะไม่ใช่ Smart Keyless Entry นะครับจะต้องกดเปิดรถด้วยรีโมทเท่านั้นนะครับและด้านล่างก็จะมีรูสำหรับเสียบกุญแจนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เขาจะมีกุญแจมาให้นะครับ ถามว่ากุญแจนี้ดียังไงใช่ไหมครับในบางกรณีนะครับเราเอารถไปเข้า car care ใช่ไหมเราต้องทิ้งกุญแจไว้ให้เขานะครับเราดึงตัวนี้ออกมานำของมีค่าทั้งหมดไปใส่ในเก๊ะหน้ารถยนต์และล็อกไว้นะครับแข็งแรงมากๆนะสบายใจหายห่วงนะครับแล้วก็กุญแจคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่านะครับเวลาที่เรากดเปิดรถนะโดยทั่วไปใช่ไหมครับ มันจะเปิดทุกบานคันนี้สามารถตั้งได้ว่า ให้เปิดแค่บานเดียวคือฝั่งคนขับนะครับเพียงแค่ กดนะครับปุ่มปลดล็อกและปุ่มล็อกรถค้างไว้นะครับจนไฟตรงนี้ขึ้นนะครับจะเป็นการตั้งกุญแจให้เปิดแค่บานเดียวถ้าจะยกเลิกให้เปิดทุกบานก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมถือว่าดีมากๆนะสามารถทำได้เองแล้วก็คันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย สามารถกดเปิดจากกุญแจได้นะครับและเช่นเดียวกันนะครับกดปิดจากกุญแจได้เหมือนกันนะครับตามมาต่อนะครับด้านข้างตัวรถนะจะมีโครเมียมเดินนะครับหลายจุดนี่เลย ด้านบนขอบสเกิร์ตล่างมีโครเมียมเดินมาสภาพสีโดยรวมผมบอกก่อนว่าคันนี้สภาพสีผมให้ 95% นะครับถือว่ายังสวยงามมากๆแล้วก็ความเดิมของรถคันนี้ผมให้ดูนะครับนี่นะครับ สติกเกอร์มอก.นะกระจกทั้ง4บานเนี่ยอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์สภาพบอกเลยนะครับสติกเกอร์สภาพไม่ได้สวยนะแต่มันแสดงถึงความเดิมของรถก็คือเป็นสติกเกอร์ที่ติดมาด้วยความที่ว่ามันอยู่ภายนอกรถเนี่ย เวลาที่เราไปล้างรถนะครับตากแดดตากฝนตากลมมันย่อมแบบเป็นสติกเกอร์ด้านนอกเนาะมันต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะแต่มันแสดงถึงความเดิมของรถคันนี้นะครับผม ตามมาต่อเลย ด้านท้ายรถก็ต้องบอกว่าเขาออกแบบมาได้ น้อยแต่มาก เรียบหรูแต่ดูสปอร์ตนะครับดูได้เลยนะครับมีโครเมียมเดินนะครับด้านล่างที่มีการตกแต่งแม้กระทั่งไฟท้ายที่เป็นการเข้ามุมและสวยงามและดูขนาดใหญ่ นะครับเข้ากับตัวรถมากๆทัศนวิสัยของเพื่อนร่วมทางที่ขับมาเห็นเราชัดเจนแน่นอนนะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าจะเช่นเดียวกันครับเราสามารถนะครับ กดเปิด ด้วยมือได้นะครับ นี่นะครับผม เช่นเดียวกันครับบริเวณฝาท้ายก็จะมีปุ่มกดปิดนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ เขาให้ ชุด First Aid นะครับปฐมพยาบาลอย่างที่เรารู้กันพูดตรงๆนะผมไม่ได้ปากไม่ดีอะไรนะครับ เวลาที่ Mercedes-Benz ประสบอุบัติเหตุส่วนมากเราจะเห็นว่าคนขับรถแบรนด์นี้ จะไม่ค่อยเป็นอะไร ในเวลาเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าทำไมครับเพราะว่าเรื่องของโครงสร้างที่แข็งแรงใช่ไหมครับเขาออกแบบมาเนี่ยต้องบอกว่าโครงสร้างเขาแข็งแรงมากๆส่วนมากจะแค่บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยมีแค่ชุด First Aid ก็เพียงพอนะอาจจะเป็นการสื่อความหมายแบบนั้นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ด้านท้ายผมบอกเลยนะครับว่ามันกว้างขวางมากๆและลึกมากๆนะถุงก๊อฟเนี่ยผมว่าได้ทัก3ใบนะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆสบายเลยนะคันนี้โอเคแล้วก็คันนี้ผมให้ดูนี่เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดู คุณจะไม่เห็นกล้องมองหลัง เพราะว่ากล้องมองหลังคันนี้คุณต้องเข้าเกียร์ถอยเท่านั้นกล้องมองหลังมันถึงจะฝาเนี่ยจะเปิดออกมาแล้วกล้องถึงจะยื่นออกมานะก็เป็นการ save เรื่องความคมชัดหลายๆอย่างเนาะไม่ต้องให้กล้องเปียกน้ำเปียกฝนเปียกฝุ่นอะไรก็ตามนะครับเจ๋งมากๆโอเคเดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะพาเข้าไปดูฟังก์ชันในรถของเจ้ารถคันนี้กันเพราะฟังก์ชันเขาเยอะมากๆเลยนะครับผมตามผมมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Mercedes-Benz C220D คันนี้แล้วต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะครับดูจากสภาพทุกอย่างนะผมเริ่มที่คอนโซลเลยลูบไปลื่นๆนะครับไม่มีคราบไม่มีรอยแตกตัวนะครับไม่มีร่องรอยเสียหายใดๆเลยนะแล้วก็คอนโซลของเขาเนี่ยต้องบอกนะไม่ใช่พลาสติกดูนะครับผมกดให้ดูนะมันเป็น soft นะครับ ก็คือ Benz เนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดของโครงสร้างทุกอย่างมาเลยนะตัดด้วยสีเงินตรงนี้นะครับทำให้ดูสปอร์ตมากๆนะครับถัดมาช่องเก็บของนะผมเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับมี soft ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ผมบอกนะครับว่านี่นะครับกุญแจของเขาเนี่ยนะครับถ้าเรากดทางด้านหลังออกมานี่นะครับมันจะเป็น แม่กุญแจออกมาตรงนี้เนาะเวลาที่เราไป car care นะเราทิ้งกุญแจไว้ที่รางรถนะครับเราเอาของมีค่าใส่ในเก๊ะหน้าเราล็อกเลยนะครับปึ๊ก ไม่สามารถเปิดออกได้นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็ Mercedes-Benz ต้องบอกก่อนว่าพวกประตูพวกอุปกรณ์ที่ล็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาออกแบบมาดีมากๆนะอย่างที่เรารู้กันนะครับถัดมาเลยนะครับด้านหน้าของผมนะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ3ก้านแล้วเนาะก็คือมันดูสปอร์ตมากๆการจับเนี่ย เห็นไหมครับมันจับถนัดมือมากๆก็ดูนะครับไม่มีคราบนะครับไม่มีการลอกของพวงมาลัยนะทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอนะครับตรงกลางนะครับมี soft touch ให้มาด้วยนะครับนี่นะครับเราก็เลื่อนแล้วเข้าไปดูได้เลยนะสามารถเลื่อนจากนิ้วได้เลยนะครับด้านล่างยังมีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะครับทางด้านขวานะจะเป็นตัวควบคุมภายในหน้าปัดนะครับดูระบบต่างๆของรถคันนี้นะครับมีระบบช่วยเหลือบริการต่างๆนะครับการเดินทางวิทยุก็สามารถปรับทางด้านขวาได้รวมถึงด้านล่างตรงนี้จะเป็นระบบ Cruise Control Cruise Control นะครับเวลาเราขับรถทางไกลเนี่ยออกต่างจังหวัดนะครับมันคือระบบล็อกความเร็วเราล็อกไว้เลยสมมติวิ่ง 80 นะครับเราล็อกความเร็วไว้ที่ 80 นะครับยกขาออกจากคันเร่งรอแตะเบรกอย่างเดียวนะครับแล้วก็มี limiter limiter คืออะไร limiter คือระบบจำกัดความเร็วแต่ว่า หลายๆคนน่าจะสงสัยว่าอ้าวถ้าล็อกความเร็วแล้วถ้าต้องเร่งแซงอ่ะจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับถ้าเรานำเท้าไปเหยียบคันเร่งสุดนะครับมันจะทำการปลดล็อกให้เราในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเราก็สามารถเร่งแซงมาได้แล้วกลับมาอยู่ในความเร็วที่เรากำหนดไว้นะครับผมทางด้านหลังของพวงมาลัยจะมี paddle shift ให้มาด้วยแล้วก็คันนี้จะมีนี่นะครับ lane sensor นะครับ ก็คือเป็นปัดน้ำฝนอัตโนมัติเนาะกดปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านขวานะครับระบบใหม่ๆนะ Benz รุ่นหลังๆนะครับเขาจะเป็นไม่มีเกียร์ตรงกลางและเกียร์จะมาอยู่ที่มือทางด้านขวานะแล้วดูความใหม่นะครับ พลาสติกยังไม่แกะ ผมบอกแล้วครับว่าเจ้าของเดิมดูแลรถคันนี้มาดีมากๆนะครับผมถัดมานะครับตรงกลางนะครับจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ของ Mercedes-Benz นะครับซึ่งสามารถควบคุมที่พวงมาลัยที่ผมบอกมี Soft Touch นะครับรวมถึงตรงกลางจะมี Command Center แล้วก็มี Soft Touch อีกอันนึงอันใหญ่ๆ ให้มาเยอะมากๆ ให้มาจนแบบ ถ้ามีลูกสองคนนั่งข้างหน้าผมบอกตรงเลยนะครับ แย่งกันเล่น ซนกันแบบแย่งกันเล่นได้นะครับ เพราะว่าเขาแยกเล่นกันคนละที่ได้เลยนะครับต่อนะครับ ทางด้านหน้าจอนี้นะครับก็จะบอกข้อมูลต่างๆของตัวรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการกินน้ำมันนะครับ วิทยุนะครับ เราสามารถเล่นอะไรได้เยอะมากนะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ แน่นอนนะการปรับรูปแบบต่างๆ ภายในหน้าจอซึ่งมันเป็นจอดิจิตอลเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่นะครับระบบไฟต่างๆ รวมถึงระบบการขับขี่นะครับคันนี้จะมีระบบขับขี่ให้เยอะนะเราสามารถเลือกเป็นออโต้ของเขาหรือเราจะเลือกเป็น manual ก็ได้ โหมดก็จะมี Eco Comfort Sport Sport Plus Manual นะครับ ซึ่งบางทีเราใช้งานในเมืองเนี่ยผมบอกเลยว่าการใช้ Eco ก็เพียงพอเราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเครื่องยนต์สูงสุดนะ เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดน้ำมัน แต่ผมลองมาแล้วนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 16-17 โลลิตรนะครับ และเป็นดีเซลเครื่องยนต์ประหยัดเครื่องยนต์แรงนะครับ แล้วก็ทนมากๆนะครับ มันปรับได้ทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะ โหมดขับขี่โหมดเลี้ยว โหมดเลี้ยวก็มีทั้ง Comfort และ Sport นะครับ แล้วก็ ESP ก็คือ Electronic Stabilizer Program นะครับ ก็คือระบบช่วยทรงตัวในเวลาขับขี่นะครับ ผมรวมถึงนะครับยังมีระบบอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็การเข้าจอดนะครับ รวมถึงนะครับการปรับ Ambient Light ภายในรถนะ เลือกสีได้เยอะมาก แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับมาครับแต่ผมเล่น Ambient Light นะ ตอนนี้มันเป็นสีแดงนะ สมมุติผมบิดไปนะเอาเป็นสีชมพูแล้วกัน เห็นไหมครับบิดขึ้นมาผมอยากได้สีเขียวอะ เห็นไหมมันสามารถปรับได้เยอะมากเนาะแบบเฉดสีเขาแบบ blending กันสุดๆอ่ะเนี่ยดูนะ เนี่ยคือเราเล่นแบบ เล่นไปได้เรื่อยๆอ่ะ ambient light อ่ะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับอ่ะถัดมานะครับ ช่องแอร์ของ Benz ผมบอกเลยว่าแอร์รุ่นนี้มันเป็นการเหมือนแบบ back to basic back to basic ยังไงครับแอร์อย่างนี้เราจะเห็นอยู่ใน Benz ตั้งแต่แบบปี 80 ปี 90 นะครับ W123 ก็มีแล้วแอร์แบบนี้เขาย้อนกลับมาใช้รูปแบบนั้น แต่ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับทำให้ดูแบบดูสปอร์ต แล้วก็มีความเรียบหรู แล้วก็ดูแพงนะครับ น้อยแต่มากนะ ตรงกลางจะเป็นลายเหมือนลายไม้เนาะ เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยสามารถเปิดปิดช่องแอร์ได้ตรงนี้เมนูแอร์นะครับเมนูแอร์เนี่ยถ้าเราเปิดอุณหภูมินะผมดูให้นะครับ ถ้าเราเปิดอุณหภูมิตอนนี้ผมเปิดอยู่ 22 เนาะถ้าผมเปิดขึ้นมา 25 นะ เป็นสีแดงคืออะไรเหมือนเป็นฮีเตอร์ออกมาด้วย 23 เหมือนเป็นลมนะครับ ถ้าลอง 20 ล่ะ สีจะเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือแอร์ทำงานเต็มระบบก็คือระบบความเย็นเนี่ยเย็นสบายแน่นอนนะครับผมปุ่ม sync ก็คือนะครับ sync ไม่เป็น dual ก็คือให้ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ หรือจะแยกปรับไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือแยกเลย ผมหนาวคนนั่งร้อนหรืออะไรแยกกันไม่มีใครตีกันนะครับ ผมถัดลงมานะครับ ก็เหมือนเป็น key command เนาะแบบเข้าไปถึงส่วนต่างๆนะครับ ภายในหน้าจอไม่ต้องเลื่อนหานะ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็นี่luxury สุดๆ นาฬิกา มันสวยมากๆอ่ะผมชอบการดีไซน์ของเขามากๆนะครับถัดลงมามีช่องวางแก้ว2จุดมีช่องชาร์จไฟแล้วก็ตรงกลางนะครับที่ผมบอกนะให้มาอีกแล้ว soft touch ที่พวงมาลัยก็มีตรงนี้มี command center ให้มีปุ่ม home back เหมือนกันแล้วก็มี soft touch ตรงนี้อีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะเห็นไหม ใช้ได้จริงๆนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วก็กดได้นะเหมือนเป็นเมาส์เลยนะครับ ดีนะถัดมานะครับไล่ตั้งแต่ปุ่มแรกปุ่ม dynamic ตรงนี้นะครับปุ่ม dynamic ตรงนี้คือปุ่มอะไร พูดง่ายๆครับมันคือปุ่มเลือกโหมดการขับขี่นะครับผมเห็นไหมครับ เลือกได้เลยนะ Individual Sport Sport Plus Comfort นะครับถัดลงมา Park Sensor นะผมแนะนำว่าไม่ต้องไปปิดมันหรอกนะครับเปิดทิ้งไว้นะเพื่อความปลอดภัยนะถัดมาอันนี้พีคสุด ระบบเข้าจอดอัตโนมัติซึ่งคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่า หลายๆคนอาจจะเคยเห็นรถที่เข้าจอดอัตโนมัติคือเทียบฟุตบาท คันนี้ทำได้และ เข้าซองได้ด้วย และไม่ใช่แค่เข้านะครับออกได้เลือกได้ด้วยจะออกฝั่งไหนรถมันทำให้หมดเลยนะเดี๋ยวผมแสดงให้ดูท้ายคลิปนะครับแล้วก็ auto start stop นะครับก็คือ มันจะดับเครื่องเวลาที่รถจอดทิ้งไว้นานๆนะครับเวลาติดไฟแดงอะไรเงี้ยแล้วเมื่อยกขาออกจากเบรกไปเหยียบคันเร่งรถจะสตาร์ทขึ้นมาอีกครั้งนะครับอันนี้ก็สามารถเปิดปิดหน้าจอได้นะบางทีขับกลางคืนมืดๆนะอยากปิดหน้าจอนะครับมีม่านหลังให้มาด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลาง เป็นช่องเก็บของมีที่เสียบ USB มีช่องเสียบ SD card ก็คือคันนี้มันมีโหมด Navigator ให้มาแต่ต้องบอกว่ามันไม่มี Navigator แต่สามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมโอเคนะครับทางด้านขวานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับไฟหน้านะครับตั้งเป็นออโต้ได้นะครับแล้วก็นี่นะครับเปิดไฟก็ได้หรือนี่นะครับ ฝั่งนี้คือไฟหรี่นะครับเวลา ท่านลูกค้าเป็นทหารหรือตำรวจเวลาเข้ากรมเขาต้องเปิดไฟหรี่ใช่ไหมครับก็ปรับมาเป็นตัวนี้นะครับหรือนี่นะครับ อันนี้สำหรับจอดนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าเวลาที่เราจอดจะให้ไฟ ติดไฟเตือนติดทางด้านไหนจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะก็เลือกจากตรงนี้ได้ตรงนี้ก็เป็นที่ปรับความสว่างของหน้าปัดนะครับผมกระจกบานหน้าทั้ง4บานเป็นออโต้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะว่าเขามี safety นะครับ นี่ผมเอาแขนขึ้นมาเลยนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วคันนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะตรงนี้นะครับถ้าเกิดรีโมทแบตหมดเนาะมันจะมีตรงนี้ช่องวางแก้วทางขวานะมันจะมีลูกกุญแจเลยเราสามารถเอากุญแจมาวางไว้ตรงนี้และกดสตาร์ทได้นะครับก็คือ safe ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนั่นแหละไว้เผื่อฉุกเฉินนะมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับผมบอกเสมอนะถัดมาเบาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมมีช่องระบายอากาศอยู่ตรงกลางนะครับนี่นะครับแล้วก็ขาเนี่ยสามารถยืดมัน support ขาได้นะสำหรับคนขายาวก็พูดง่ายๆพร้อมคันนี้พร้อมบริการเลยปีกเบาะสวยงามสุดๆสภาพเบาะต้องบอกเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีคราบใดๆฟองน้ำไม่มีการยุบตัวคันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนแล้วเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยแต่ข้อเสียผมบอกเลยนะครับว่า รุ่นนี้ไม่มี memory มาให้แล้วก็ไอ้ตรงด้านข้างเนี่ยไอ้ตรงเบาะหัวเนี่ย คือมีตรงนี้ให้มาเฉยๆแต่ว่าปรับไม่ได้นะถ้าอยากปรับมันต้องเป็นการไปปรับ manual เองนะที่ตรงนี้นะครับเราต้องเลื่อนเองอะว่างั้นเถอะนะโอเคนะโอเคครับแล้วก็มาเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับว่าเจ้าคันนี้จะนั่งสบายขนาดไหนนะครับตามผมมาเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหลังรถนะครับ ของเจ้า Benz คันนี้แล้วนะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ามันก็นั่งสบายนะครับนี่เลยนะดูมี headroom เหลือมี legroom เหลือแอร์ข้างหลังสามารถเปิดปิดได้นะแล้วก็มีช่องเก็บของด้านล่างด้วยมีช่องชาร์จไฟแล้วก็ ลูกค้าเก่าได้ทำการทิ้ง ยางมัดผมไว้ให้นะครับผมน่ารักเชียวนะแปลว่าคันนี้ต้องมีเด็กๆมาเล่นหลังรถแน่นอนเลยนะครับโอเคนะครับตรงกลางที่พักแขนนะก็ต้องบอกว่า ดีไซน์ของเขาดูนะปึ๊บ นี่ออกมาเป็นที่วางแก้วนะครับเจ๋งมากๆแล้วก็สามารถเก็บของอย่างอื่นได้อีกนะนี่กดขึ้นมานะครับ มีที่เก็บของอยู่ภายในนี้ด้วยสภาพเบาะผมบอกเลยนะสภาพเบาะคันนี้สวยงามมากๆเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นหนังอาร์ติโก้นะแล้วก็ มีรูระบายอากาศด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไม่นั่งกดทับอะไรเลยนะครับเจ๋งสุดๆนะครับโอเคนะครับก็ยังมีถุงของลูกค้าอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพห้องเครื่องแล้วไปดูโครงสร้างคันนี้กันว่าเจ้าคันนี้ โครงสร้างเดิมไหมเดิมหรือโดนนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเครื่องนะด้วยความว่ามันเป็นรถเข้าใหม่แล้วผมจะมารีวิวเลยอาจจะมีเศษใบไม้อะไรบ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะครับคันนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ194 แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลทั้งแรงแล้วก็ประหยัดคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผมบอกเลยนะครับวัสดุของเขาต้องบอกว่าแข็งแรงมากดูได้เลยนะครับนี่นะครับอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงและมีน้ำหนักเบานะครับนี่นะครับ part อะไหล่ต่างๆตามข้อต่อยางนะครับไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะครับแห้งๆเลยนะครับนี่นะครับ QR code นะครับโลโก้เป็นทุกอย่างอยู่ครบนะครับทีนี้มาเรามาดูโครงสร้างคันนี้กันนะครับ น็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับ โครงสร้างเดิมๆนี่นะครับตัวหนังสือคมๆลึกๆนะครับไล่มาเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับรูกลมคมชัดเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยคมสติกเกอร์น้ำยาแอร์นะครับผมยังอยู่ครบนะนี่นะครับเม็ดอาร์คเขากลมสวยๆเลยนะครับรูกลมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะดูนี่ด้านข้างนะครับ ตัวหนังสือคมๆชัดๆนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับไล่มาต่อเลยนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผมเม็ดอาร์คบริเวณอลูมิเนียมสวยๆคมๆแต้มมากสีจากโรงงานครบนะ part อะไหล่ไฟหน้านะครับ QR code อยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบไม่เคยแกะคันไขนะคันนี้เดิมสุดๆเลยนะครับ ตามมาต่อนะครับ ประตูบานหน้านะครับฝั่งคนขับนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะแกะออกมาให้เพื่อนๆดูได้ไหมนะครับแต่ผมจะพยายามนะครับ แกะได้ครับ โอเคครับเริ่มจากด้านข้างนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับเดิมๆคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับผม เอาไปคุ้มๆนะครับตามต่อนะครับขออนุญาตดูน็อตนะครับประตูหลังจากตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับไล่ลงมาเลยนะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ QR code นะครับเลขโมเดลตัวรถนะครับอยู่ครบนะทุกอย่างนะครับโอเคตามมาต่อเลยนะครับ โอเคประตูบานหลังนะครับฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ไล่ขึ้นไปนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมเดิมๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆเลยนะครับผมคันนี้เอาไปคุ้มๆนะรับประกันเลยว่าดีจริงๆนะครับอ่ะเรามาดูทางด้านท้ายกันนะครับ ทางด้านท้ายผมให้ดูนี่ก่อนเลยซิลิโคน ไล่ขึ้นไปเลยนะครับซิลิโคน เดิมๆนะครับนี่นะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจิกตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ตรงกลางเลยเนาะ นี่นะครับ รูชัดๆนะเพราะฉะนั้นคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับผม รับรองนะครับ นอกจากนั้นนะครับสติกเกอร์มอกต่างๆนะบริเวณท้ายรถนะครับถึงมันจะเก่าหน่อยแต่มันแสดงว่ามันคือของเดิมนะครับ ตามมาต่อนะครับประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับผม นี่นะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะครับไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้เดิมๆเลยนะครับผมรูคมๆลึกๆนะครับ ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับ รับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับเวลาเราไปซื้อรถไม่มีใครบอกว่ารถตัวเองโดนครับแต่ผมเอาหลักฐานนะครับความจริงมายืนยันกับเพื่อนๆนะผมแสดงหลักฐานให้เห็นเลยนะครับผมไม่พูดปากเปล่านะถ้าเราคุยกันทางโทรศัพท์ผมก็พูดได้ครับรถผมเดิมรถผมเดิมแต่ถ้ายังไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับนี่ครับหลักฐานดูเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะครับไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆคันนี้เดิมสุดๆนะครับมีคราบฝุ่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเอามาดูน็อตนี่ครับน็อตประตูหลังบ้างนะครับ น็อตประตูหลังนะครับตัวหนังสือคมๆนะครับไม่มีรอยขันไขแกะใดๆเลยนะครับผมคันนี้สวยๆเลยนะนี่สติกเกอร์ QR code บริเวณนี้ก็ยังอยู่นะครับ โอเคนะครับมาดูนะครับระบบช่วยจอดอัจฉริยะของ Mercedes-Benz นะเดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ กด Park ที่มันเป็นรูปกล้องนะครับโอเคเดินหน้าเพื่อหาที่จอดนะครับ ผมก็เดินหน้าเลย จะมีเรดาร์สแกนอยู่ตลอดเวลานะครับเห็นไหมครับ ไปข้างหน้านะครับไปเรื่อย ไปเรื่อยนะครับ มันเจอที่จอดนะครับตรงนี้นะครับ จะเอาหัวเข้าหรือเอาท้ายเข้านะครับขั้นตอนนี้นะครับ เข้าเกียร์ R ครับ ตอนนี้ผมยกขาจากคันเร่งไฟเลี้ยวเปิดให้เองนะครับรถทำการถอยเองนะครับ และหักพวงมาลัยให้เองถ้าเรากลัวนะครับผมแนะนำนะครับให้คอยช่วยกดเบรกไว้นะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเอาหัวเข้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับมีรถอยู่ข้างหลังนะ ถามว่าผมกลัวไหมผมกลัวครับ แต่ เขาเบรกให้เองแล้ว และเขาก็ดำเนินการเอาหัวเข้าไปแล้ว นี่มีเลี้ยงพวงมาลัยให้ด้วยนี่ เลี้ยงพวงมาลัยให้ด้วยนี่ ตอนนี้เขาก็กำลังจัดแจงนะครับ เขาจะเฉลี่ยค่าเฉลี่ยของทั้งสองฝั่งนะครับของรถ ให้เท่ากันเนาะเพื่อที่ เวลาคนลงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อาจจะได้เปิดประตูลงได้ทั้งคู่นะครับผม นี่ครับเขาก็หักเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โหโอ้โอ้โอ้เฟี้ยว โอเค จอดแล้วเรียบร้อยการจอดเป็นที่เสร็จสิ้นนะเดี๋ยวผมเอาออกให้ดูนะครับสมมุติเรากลับมาขึ้นรถนะครับเราต้องการ เอารถออกจากซองมันยากอ่ะกดปุ่มเดิมนะครับ เขาจะบอกเลยจะออกซ้ายออกขวานะครับ สมมติผมออกขวา กด มันบอกให้เข้าเกียร์ถอยนะครับผมเข้าเกียร์ถอยครับ รถจะทำการเปิดไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ เราคอยเข้าเกียร์อย่างเดียวนะครับเมื่อกี้นะเข้าทีเดียวนะครับหลังจากนี้เขาจะเปลี่ยนให้เองนะครับเขาหักให้ จนถึงระยะ เสียวลูก โอ้โห เปลี่ยนเกียร์และหักพวงมาลัยให้เองนะครับ ค่อยๆไปให้นะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับเขาบอกให้จับพวงมาลัยเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับมาดูกันว่ารถคันนี้โดนอะไรบ้างนะครับโดนที่1นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับโดนที่2นะครับเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆและโดนที่3นะครับเลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะครับโดนที่4เครื่องยนต์แรงและก็ประหยัดสุดๆเลยนะครับอย่างที่ผมพาไปทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Mercedes-Benz C220D นะครับเป็นโมเดล W205 คันนี้เป็นปี 2018 แต่จดทะเบียนปี 2020 นะครับสำหรับราคานะครับผมขายเพียงแค่ 1,669,000 บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีนะครับหรือเรื่องรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.89% ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับส่วนเรื่องการรับประกันจากทางร้านเรานะครับเรารับประกันให้ 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถดีๆคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com